สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าดร.เสรีเผยไทยต้องเจอโรคที่ร้ายกว่าโควิดอีกสองโรคด้วยกัน เนื้อหาใจความนะครับรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ อาจารย์เสรีบอกว่าโควิดเนี่ยทุเลาไปแล้ว แต่ประเทศไทยต้องเจอโรคใหม่อีกสองโรคซึ่งร้ายกว่าโควิด เพราะโรคสองโรคนี้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนที่ติดเชื้อแต่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติ โรคใหม่ที่ว่าเนี่ยโรคแรกชื่อว่าโรคอีโยง คนที่ติดเชื้อนี้จะโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้กับการเมืองในเชิงลบมาโดยตลอด ส่วนอีกโรคหนึ่งเรียกว่าโรคไอ้โหน คนที่ติดเชื้อนี้เนี่ยก็จะโหนทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตนเอง อันตรายจริงๆนะคะ